นะครับ
ว่าไปเลย
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าถาม ผมต้องถามกลับไปว่าทำไมเนี่ยถึงจ่ายปีถึงแค่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสองมันต้องมาดูกับตรงนี้ครับว่า พอพอหลังจากปีเจ็ดสองเนี่ยตรงเนี้ยรายได้เนี่ยมันจะท่วมถูกไหมครับเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงส่วนนิวเคลียสเนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรเนี่ยมันจะกลับมาเป็นของกทมแล้ว เงินรายได้ต่างๆเนี่ยมันจะท่วมแล้วเพราะว่า ตรงเนี้ยรายได้ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นของกทมถูกไหมครับและคราวนี้เนี่ยถ้าคุณบอกว่าเนี่ยการที่ไปต่อขยายเนี่ย การเดินรถให้กับบริษัท บี ที เอส ซี ออกไปอีกสามสิบปีเนี่ยบอกว่ากทมเนี่ยได้ประโยชน์สามารถประหยัดงบประมาณไปได้อีกตั้ง หกพัน ล้านเนี่ยนะครับถามว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยทำไมกทมเนี่ยถึงไม่เจรจากับบริษัทรถไฟฟ้า บี ที เอส อ่ะ ว่าตรงนี้เนี่ยทำไมไม่ให้ บี ที เอส เนี่ย รับผิดชอบไปได้ไหมช่วยกทมไปได้ไหมให้คุณรับภาระตรงนี้ไปได้ไหมแต่กทมกับต้องมาตั้งงบเนี่ยนะครับตั้งงบเอางบของเงินของกทมเองเนี่ยมาจ่ายชดเชยให้กับ บี ที เอส อีกนะครับ ซึ่งผมต้องเรียนสื่อมวลชนอย่างนี้นะครับว่า ในส่วนต่อขยายตรงนี้เนี่ยคนที่จะได้ประโยชน์นี่คือใครครับแบริ่งมาอ่อนนุชบางหว้ามาตากสินมาสาทรเนี่ย มันเป็นการขนคนเข้ามาสู่ ไอ้นิวเคลียสของรถไฟฟ้า บี ที เอส ถูกไหมครับเพราะว่าไอ้ส่วนต่อขยายไปเนี่ยก็เท่ากับทำให้คนเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นถูกไหมครับ แล้ววันนี้ผมมีข้อสังเกตเนี่ยนะครับว่า เวลาช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยในเวลาเช้านะครับกับเวลาเย็นเนี่ยหลังเลิกงานเนี่ยลองไปนั่งดูสิครับไอ้ขบวนรถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยมาทีนึงเนี่ยสามตู้นะครับเรียกว่าผู้โดยสารเนี่ยเข้าไปเนี่ยเรียกว่าแทบจะเป็นปลากระป๋องเลยเบียดกันมากนะครับแต่กทมเนี่ยไม่มีการเจรจาเลยว่าทำไมคุณไม่เพิ่มอ่ะในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนให้เพิ่มเป็นสี่ตู้หรือห้าตู้นะครับเพื่อให้ผู้โดยสารเนี่ยได้สะดวกสบายขึ้นนะครับแล้วในเรื่อง อ่าส่วนลดล่ะราคาผู้โดยสารตรงนี้ไม่มีเลยกทมไม่ได้เจรจาอะไรให้กับคนกรุงเทพเลยผมถึงบอกไงว่าไอ้รถไฟฟ้าส่วน ของไอ้ บี ที เอส เนี่ยเงินทั้งหมดที่ทำเนี่ยมันเป็นเงินของคนกรุงเทพมหานครนะใช่ไหมแล้วคราวนี้เนี่ยอยู่ๆเนี่ย ทางผู้ว่าสุขุมพันธ์เนี่ยคุณก็ไปตัดสินใจแทนคนกรุงเทพ ไปต่อขยายการเดินรถให้เขาออกไปอีกสามสิบปี โดยที่ว่า สมบัติชิ้นนี้มันไม่ใช่สมบัติของคุณชายสุขุมพันธ์นะไม่ใช่สมบัติของผู้ว่ากทมคนนี้นะเป็นสมบัติของคนกรุงเทพแล้วถามว่า ถามถามกลับไปเนี่ยบอกว่าแล้วคนกรุงเทพเนี่ยได้ประโยชน์อะไร ได้อะไรบ้างจากการไปทำครั้งเนี้ยแต่ค่าโดยสารลดลงไหม ได้ตู้ไอ้บกไอ้ได้ตู้รถไฟฟ้าเนี่ยได้เพิ่มขึ้นจากสามตู้เป็นห้าตู้หกตู้ไหม ไม่เลยไม่เห็นมีไม่เห็นได้อะไรขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยมีแต่เสียประโยชน์ทั้งนั้นนะครับนะครับแล้วก็อยู่ๆเนี่ยไปยก ไอ้ระบบสัมปทานทั้งหมดเนี่ยให้เขาไปอีกสามสิบปีนะครับ คราวนี้เนี่ย ผมเองเนี่ยนะครับก็จะชี้ข้อกฎหมายเนี่ยให้กับทาง กรุงเทพธุรกิจดูนะครับว่า ไอ้ <coughs> พรเนี่ยนะครับได้เซ็นกับบริษัท บี ที เอส ซี ในส่วนของสัมปทานเนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรเนี่ยนะครับ ผมบอกว่าหัวใจมันอยู่ที่ข้อ ยี่สิบเจ็ด นะครับที่บอกว่าการขยายอายุสัญญาและสิทธิในการดำเนินการในเส้นทางสายใหม่ก่อนบุคคลอื่น ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับหากบริษัทประสงค์เนี่ยจะขอให้กทมเนี่ยพิจารณาขยายอายุของสัญญานี้บริษัทจะต้องแจ้งความประสงค์ดังกล่าวไปยังกทมในเวลาไม่มากกว่าห้าปี ก่อน และไม่น้อยกว่าสามปีก่อนวันสิ้นสัญญาของอายุทั้งนี้การขยายอายุของสัญญานี้จะต้องได้รับอนุมัติจากรัฐมนตรีก่อนนะครับ คราวนี้เนี่ยสัญญาในส่วนที่เป็นนิวเคลียสที่ผมบอกเนี่ย ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรเนี่ย มันยังต่อสัญญาไม่ได้นะครับกทมก็เล่นแบบศรีธนญชัยไงไปเอาส่วนต่อขยายเนี่ยมาล็อกสเปคเพื่อที่จะมาดึงในส่วนที่เป็นนิวเคลียสเนี่ย
อืม
ยี่สิบสามจุดห้า เนี่ยขยายออกไปอีกสิบสามปี นะครับ คราวนี้เนี่ย ผมว่าประเด็นข้อกฎหมายเนี่ยนะครับ ที่ กรุงเทพมหานครเนี่ย ชี้แจงไม่ได้เลยก็คือว่าการขยายอายุของสัญญาเนี่ยจะต้องได้รับอนุมัติของจากรัฐมนตรีก่อนถูกไหมครับ คราวนี้เนี่ยรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยยังไม่เคยอนุมัติยังไม่เคยเห็นชอบให้กทมไปดำเนินการเลยถูกไหมครับคือสัญญาเนี่ย ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าสัญญากรณีไอ้ ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรเนี่ยปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยมันต้องสิ้นสุดเลยนะครับ คุณจะมาเอาอะไรเนี่ยนะครับบอกว่าจะไปมอบให้กรุงเทพธนาคมนะครับไปรับช่วงอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ได้หรอกครับสัญญามันก็ต้องเป็นสัญญามันก็ต้องสิ้นสุดในตัวมันเองถูกไหมครับคุณจะไปเอาอย่างอื่นน่ะนะครับแล้วมาบอกว่าสัญญาตรงนี้เนี่ยมันต่อไปเพราะอย่างอื่นเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับสัญญามันก็เป็นสัญญาสัญญามันก็มี ศักดิ์และสิทธิ์ในตัวของสัญญามีความสมบูรณ์ในตัวของสัญญานะครับตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นประเด็นเนี่ยที่กรุงเทพมหานครเนี่ยจะชี้แจงไม่ได้นะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าหลายหน่วยงานนะครับที่ตรวจสอบเรื่องนี้นะครับก็คงจะเอาประเด็นในเรื่อง สัญญาข้อ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง เนี่ยเข้าไปพิจารณาครับ บริษัทกรุงเทพธนาคมเนี่ยหรือ เค ที เนี่ยผมถามหน่อยนะครับว่ากรุงเทพธนาคมเนี่ยมีบุคลากรอะไร มีคนอยู่สักกี่คนนะ มีบุคลากรอะไรที่คุณจะไป บริหารจัดการเดินรถไฟฟ้า บี ที เอส ซี เนี่ย บี ที เอส เนี่ย ได้ใช่ไหมพอไปให้ปุ๊บเนี่ยพอกรุงเทพมหานครทำไม่ได้คุณก็ไปจ้างให้กับบริษัทกรุงเทพธนาคมต่ออีกทีนึงเนี่ยมันก็เหมือนกรณีเนี้ยมันก็เหมือนมัดมือชกไงนะครับเอา เค ที เนี่ยมาเป็นตัวกลางเนี่ยในการที่จะมาล็อกสเปคนะครับแล้วก็มีการขยายการเดินรถเนี่ยโดยใช้ เค ที เนี่ยเป็นตัวกลาง นะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับผมก็เชื่อว่าขณะนี้ หลายหน่วยงานที่เข้ามาตรวจสอบรวมทั้งทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ได้ยื่นเรื่องนี้ ต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษไปนะครับ ตั้งแต่เมื่อต้นเดือน พฤษภาคมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าการตรวจสอบเรื่องนี้นะครับก็คงจะเห็นผลนะครับแล้วผมก็เชื่อว่าเรื่องนี้ ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยดำเนินการไปเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะปกป้องผลประโยชน์ให้กับคนกรุงเทพมหานครและขณะเดียวกันเนี่ยคำถามผมก็ยังกลับมาว่าการดำเนินการทั้งหมดเนี่ยคนกรุงเทพมหานครเนี่ยได้อะไรจากการไปขยายการเดินรถให้กับบริษัทรถไฟฟ้า บี ที เอส ซี เนี่ย
ว่าสามารถดำเนินการ